ฝันเห็นกลุ้ม หมายถึง คำทำนายโดยรวม การฝันว่าตนเองรู้สึกกลุ้มใจ หรือมีความเครียดในฝันนั้น ในทางจิตวิทยามักสะท้อนถึงสภาพอารมณ์ภายในของผู้ฝัน ที่อาจกำลังเผชิญกับความกดดัน ความไม่สบายใจ หรือความลังเลบางอย่างที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขในชีวิตจริง แม้ว่าในฝันจะดูไม่สบายใจ แต่ในศาสตร์ของการทำนายฝัน การฝันว่ากลุ้มใจกลับเป็นสัญญาณที่ดีในหลายกรณี เพราะมันเปรียบเสมือนการระบายความรู้สึกลึกๆที่ซ่อนอยู่ภายใน และถือเป็นการปลดปล่อยพลังงานด้านลบออกจากจิตใต้สำนึก บ่อยครั้งฝันลักษณะนี้จะเกิดในช่วงที่ผู้ฝันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิต เช่นการเปลี่ยนงานการตัดสินใจในเรื่องสำคัญ หรือช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของบางสิ่งที่ต้องการความมั่นใจ ดังนั้นหากคุณฝันว่ากลุ้มใจ ขอให้มองว่าเป็นสัญญาณให้คุณหันกลับมาทบทวนตนเอง และเตรียมใจรับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งส่วนใหญ่จะนำพาไปสู่สิ่งที่ดีในอนาคต ทำนายด้านความรัก ในด้านของความรัก ฝันว่ากลุ้มใจมักสะท้อนถึงความรู้สึกค้างคาในใจ ไม่ว่าจะเป็นความลังเลความกังวล หรือความรู้สึกที่ยังไม่ชัดเจน หากคุณมีคนรักอยู่แล้ว ความฝันนี้อาจกำลังเตือนว่ามีบางสิ่งในความสัมพันธ์ ที่ยังไม่ได้รับการสื่อสารหรือเคลียร์ให้เข้าใจกันชัดเจน เช่นความไม่มั่นใจในอนาคตความห่างเหิน หรือความรู้สึกที่คุณแบกรับไว้คนเดียวโดยไม่กล้าบอกอีกฝ่าย แต่ถ้าคุณยังโสด ฝันเช่นนี้อาจบอกว่าคุณกำลังรู้สึกลังเล ว่าจะเปิดใจให้ใครสักคนดีไหม หรืออาจมีคนเข้ามาในชีวิต แต่คุณยังไม่แน่ใจในความรู้สึกของตัวเอง ไม่ว่าจะสถานะใดความฝันนี้กำลังสะท้อนว่าความรักของคุณ ต้องการการเปิดใจพูดคุย และทบทวนสิ่งที่อยู่ในใจให้ชัดเจน ทำนายด้านการงาน เมื่อพูดถึงเรื่องงาน ฝันว่ากลุ้มใจบ่งบอกว่าคุณอาจกำลังรู้สึกว่า มีภาระหน้าที่มากเกินไปหรือรับผิดชอบในสิ่งที่เกินขีดความสามารถ ความกังวลในฝันอาจมาจากแรงกดดันในที่ทำงาน เช่นเดดไลน์ที่ใกล้เข้ามา ความคาดหวังจากหัวหน้าหรือเพื่อนร่วมงาน หรืออาจเป็นความรู้สึกไม่มั่นใจในบทบาทหน้าที่ของตัวเอง แม้จะฟังดูตึงเครียดแต่ความฝันนี้มักเป็นเครื่องเตือนว่า คุณมีศักยภาพในการแก้ปัญหาเพียงแค่ต้องจัดลำดับความสำคัญ และหากจำเป็นก็อย่าลังเลที่จะขอความช่วยเหลือจากผู้อื่น ในบางกรณีความฝันลักษณะนี้ ยังสามารถตีความได้ว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงที่การเปลี่ยนแปลง หรือโอกาสใหม่ๆทางการงานกำลังจะเข้ามา แต่คุณยังไม่กล้าก้าวออกจากความเคยชินเดิมๆทำนายด้านการเงิน ในด้านการเงิน ฝันว่ากลุ้มใจสื่อถึงความกังวลเรื่องรายจ่าย หรือความไม่แน่นอนเกี่ยวกับรายได้ในอนาคต คุณอาจรู้สึกว่ารายรับไม่สมดุลกับรายจ่าย หรือกำลังมีเรื่องให้ใช้เงินจำนวนมากในเวลาใกล้เคียงกัน ทำให้เกิดความเครียดหรือไม่มั่นใจในสถานะทางการเงินของตัวเอง ในบางความเชื่อการฝันแบบนี้เป็นสัญญาณเตือนว่า ควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่าย อย่าซื้อของฟุ่มเฟือยหรือให้ใครยืมเงินในช่วงนี้ แต่ในอีกแง่หนึ่งก็เป็นสัญญาณที่ดีว่า ปัญหาทางการเงินที่คุณกังวลจะเริ่มคลี่คลาย โดยเฉพาะถ้าคุณเริ่มวางแผน และบริหารจัดการรายรับรายจ่ายอย่างจริงจัง สิ่งสำคัญคือความฝันนี้กำลังผลักดันให้คุณ หันกลับมาจัดการการเงินอย่างมีวินัย และมองหาช่องทางใหม่ๆในการเพิ่มรายได้ในระยะยาว เลขนำโชค เลข2ตัว 13 27 39 เลข3ตัว 139 227 713